ถ้าได้มือมาข้างหน้า
อ๋อ
ที่นี่ดีกว่า แล้วก็
มือข้างหน้า
ไล่ลง
มันฉีกหน้าอกออกมาเยอะมาก
ใช่ เวลา incline bench press ก็ บาร์เบลต้องลงตรงๆที่ขา
อ่าฮะ
กับกระดูกที่นี่ว่างที่ตรงกลางตรงนี้ใช่
อ๋อ กลาง อ๋อเหรออ๋ออ่าฮะ
ของผมไม่ใช่ทุกคนนะ เวลาผมไปยิมที่อื่น
ครับ
น้ำหนักดัมเบลไม่พอ
อ่า
ผมผสมดัมเบล fly ด้วยกัน
อู้เหรอ
ก็ดี เวลาผม
ครับ
จับดัมเบล
อ่าฮะ
จับบนสุด
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเป็นจับ center ง่ายๆ
อ๋อ
แล้วก็ถือแบบนี้ใช่ไหมแต่ดัมเบล
ครับ
inside ที่นี่
อ่าฮะ
ลงที่อกข้างๆ ลงมาที่ตรงนี้
อ๋อโอเค
หมุน elbow นิดนึงได้ไหม อันนี้แบบนี้ อันนี้แบบนี้
อ่ะอย่างนี้อ่าฮะ
นะ ไม่ต้องข้อมือนะ elbow ขึ้น รู้สึก elbow ขึ้น
อืม
ไม่ต้องตรงหน้าเลย
อ่า
ต้องหมุนแบบนี้
อ๋อ
แล้วก็ถ้า control ดัมเบลได้ ข้อมือเป็นไม่ใช่ต้องแบบไม่ใช่ทำแบบนี้ก็ดีกว่า
อ่าฮะ แบบนี้ดีกว่า
เป็นยากนะ อันนี้เป็นไม่ใช่ beginner รู้สึกก่อนตอนทำแบบนี้
อ่าฮะ ครับ
แบบนี้เลย ข้อมือแบบนี้
อ่าฮะ อ๋อ
ยาก
ยาก
control ยาก
อ่าฮะยืนกับนั่งต่างกันยังไงพี่หวัง
นั่งเวลา นั่งแลนใช้ lateral raise ก็เป็นชิดทิ้งไม่ได้ แล้วก็
อ๋อ
ใช้ดัมเบลไม่หนักก็ได้
ครับ
แล้วก็เวลาผมนั่งแบบนี้ ฟังข้างหน้านิดนึง
อ่าฮะ
แล้วก็แขนตรงๆ
โอเค
upper body ก็ลงนิดนึง
อ่าฮะ
แล้วก็ขึ้นแบบนี้
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ ใช่ใช่ ลงเท้ามานิดนึง ข้างหน้า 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 อีกอีก
โอ้เหรอ โอ้โหเทคนิคหัวยันเลยโค้ชเทรนเนอร์ upright row สำคัญยังไงพี่หวังมันทำไมต้องเล่นเพื่อ
Upright row ก็มีหลายแบบ แต่ผมเวลา chest แล้วก็ที่หลังต้องเล่น upright row ด้วยเพราะว่าไม่มี
อ๋อเหรอ
press
อ่า
ต้อง start set up แบบนี้
ครับ
ไม่ใช่ press ต้องขึ้นแบบนี้ก่อน
อ๋อ
เข้าใจไหม ถ้าแบบนี้
อ่าฮะ
ทำแบบนี้ก่อนแล้วก็
อ๋อ
press
โอ้เหรออ๋อนี่คือจุดประสงค์ที่ให้เล่นอย่างนี้
ใช่ใช่ เวลาบาร์เบลขึ้นตัวข้างหน้านิดนึง
อ่า
ถ้า shoulder press ทำแบบนี้ elbow
ครับ
ต้องหน้า shoulder
อ๋อ
ไม่ใช่ข้างๆนะ
หน้า shoulder
หน้า shoulder
หน้า shoulder